เพราะว่ามันมีตุ่มขึ้นมาที่ศีรษะมันค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดิมทีก็เท่ากับเหรียญบาทเล็กๆแล้วก็มาเหรียญห้าแล้วก็มาเหรียญสิบทีนี้ก็ใหญ่กว่าเหรียญสิบเท่าลูกมะนาวเกือบเท่าผลส้ม ไปตรวจวินิจฉัยอยู่นานทางโรงพยาบาลก็บอกว่าผมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และหมอบอกว่าแรกๆถ้าดูดพอได้ตอนนี้ดูดออกไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีน้ำให้ดูดแล้วมันเป็นเนื้อแล้ว ก็ไปเจอหมอพาณิชย์เข้า ก็ให้ผมเนี่ยตัดตัดไอ้เนื้อตรงนี้ขอเงินคิดค่าใช้จ่ายห้าแสน มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กลางทะเลกว้าง มันมองหาฝั่งไม่เจอ มองหาความหวังไม่เจอ สวัสดีครับผมดร.กฤษิกร หิรัญเสรณีนะครับผมเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็เป็นคนที่ working man เนาะทำงาน บ้านไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับไปอยู่แต่หน้างานไปอยู่สำนักงาน อายุสิบห้า พออายุเขาสิบหก สิบเจ็ดก็เริ่มย้อมผมมาโดยตลอดเลย สารเคมีตัวนี้นะครับอันตรายมาก การใช้ชีวิตของผมเนี่ยผมก็ไม่เคย เนี่ยก็พยายามค้นหา ทางเลือกใหม่ที่จะช่วยรักษาด้วยแรกๆไปพบสมุนไพรที่โฆษณาชวนเชื่อเยอะแยะเลยพอไปทานแล้วมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่คำตอบทานทีเป็นกำมือเป็น สิบเม็ดยี่สิบเม็ดนะฮะต่อครั้งก็เลยเลยหยุดบังเอิญไปเสียท่ากับคลินิกแพทย์ทางเลือกที่อื่นเขาให้เอายามาพอก ปรากฏว่าพอพอกแล้วมันดูดหนังผมไปหมดเลยมันก็มีแต่เนื้อแดงๆนึกออกไหมฮะเวลาทานเราทานไส้กรอกให้นึกถึงเวลาเราทานไส้กรอกที่เราลอกไส้กรอกออกจะเหลือแต่เนื้อแดงๆนั่นเลยครับอย่างนั้นเลยครับ
ก็จะเป็นแผลใหญ่ๆขึ้น แผลเนี่ยนะคะ ที่ขึ้นอยู่บนศีรษะเนี่ย ก็จะปูดขึ้น ปูดขึ้น ปูด ปูด ปูใหญ่อะ ใหญ่เป็นลูกมะนาวมะกรูดตรงนั้นนะคะ แต่ว่ามัน มันไม่มีหัว เป็นเนื้อแดงๆปูดขึ้นมา แล้วเขาก็ไปทานสมุนไพร ที่บอกว่าให้เอายาสมุนไพรเนี่ย ทาแผล พอนี้พอทาปุ๊บ มันก็เป็นแผลแบบ ผิวดำๆ ดำๆเหมือนไหม้เลยเนี่ย แล้วพอเราเอาล้างแผลเนี่ย ไอ้ผิวหนังดำๆมันก็จะหลุดออกมา เป็นหนังแดงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ยุบลง แล้วแผลก็จะใหญ่มาก พลาสเตอร์แบบ ต้องหาพลาสเตอร์ไซส์พิเศษ ไม่พอต้องเอาแบบแปะเองอีกอะ ไอ้อะไร เอาผ้าก๊อซแปะเองพวกนั้นน่ะ เราก็ต้องล้างบ่อยๆอย่างเงี้ย
จนกระทั่ง search ไปเจอดร.ภัทรนะครับ search ไปเจอดร.ภัทรผมชอบตรงที่ว่า เป็นสมุนไพรสกัดศึกษาที่มาที่ไปของตัวยาศึกษาผลวิจัย นะฮะแล้วก็ รายละเอียดต่างๆของของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะก็ศึกษาอยู่ระยะหนึ่งก็เห็นว่า ผู้ใช้ นะผมติดตามผู้ใช้บางรายเนี่ย เขาเห็นผล confirm ผล หลายๆรายก็เราก็อยากหายผมก็ถามไปทาง แอดมินนะฮะ ว่าผมต้องการ รักษามะเร็งยาชุดไหนเขาก็จัดมาให้ผม เริ่มแรกซื้อมาทดลองนะครับอย่างละหนึ่งกระปุกอย่างละหนึ่งกระปุกเสร็จแล้วมาทานทานดูรู้สึกมันดีขึ้นร่างกายมันดีขึ้น มาครั้งหลังๆเริ่มแบบครั้งละสองกระปุกทุกชนิดนะฮะทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นบูมินแม็กหรือเป็น เค เอส เป็นเคอร่าน้ำมันรำข้าวอะไรต่างๆก็ทานแล้วปรากฏว่าไอ้ไอ้ลูกที่มันปูดที่ศีรษะเนี่ย มันค่อยๆยุบลง
โอ๊ยทาแล้วมันยุบ ยุบลง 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 จนมันแห้งลง ไม่ต้องเอาพลาสเตอร์มาแปะ ไม่ต้องทำแผล ไม่ต้องล้างแผล ใหญ่ๆอ่ะ พอทานนี้เขายุบลง แผลเขายุบลง
มันไม่ต้องใช้ยาใดๆมามามา มาพอกมาทา มันจะค่อยๆแห้งไปเองแห้งไปเองแห้งไปเองจนกระทั่งมันแห้งติดหนังศีรษะโอ้ผมดีใจมากทำให้ผมหายลงจากที่ผมไม่มีไม่เคยมีความหวังนะ ปรากฏว่าความหวังผมมีเพราะว่ามันหายลงแล้วมันสนิท นะครับก็ดีใจ ว่าเรามีโอกาสหายแล้ว ดีใจครับดีใจมากเพราะว่าไม่เคยคิดว่ามันจะมีคุณภาพอย่างนี้นะฮะหมอก็เลยบอกว่าตอนแรกเดิมทีจะตัดหมอก็บอกว่าถ้างั้นไม่ตัดดีกว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็ค่อยๆยุบลงผลมะเร็งเนี่ยมันมันมันดีขึ้นชิ้นเนื้อมันหายไปไปทำ CT Scan ว่ามันลามไปที่ไหนบ้างภายในร่างกาย ปรากฏว่ามันไม่ได้ลามไปไหนเลยหมอบอกโชคดีที่มันไม่ได้ลามไปไหน
สาเหตุของการย้อมผมและทำให้เกิดเป็นมะเร็งเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าในยาย้อมผมเนี่ยมักจะมีสารเคมีอยู่หลายประเภทมันส่งผลให้เกิดการระคายเคืองและเกิดการอักเสบแล้วก็ซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ด้วยนะครับทำลายไตได้ด้วยทำให้เกิดการอักเสบในอวัยวะร่างกายได้ในเคสของดร.กฤษิกรนี่ปรากฏว่ามันสะสมที่ผิวหนังจนกระทั่งเกิดความระคายเคืองต่อเนื่องมันก่อให้เกิดการอักเสบการอักเสบก่อให้เกิดการกลายพันธุ์นะครับการกลายพันธุ์สุดท้ายนะครับก่อให้เกิดมะเร็งก็เลยเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ เกิดเป็นก้อนตุ่มขนาดใหญ่บริเวณที่ผิวหนังนะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆบริเวณศีรษะเกือบเท่ากำปั้นนะครับก้อนใหญ่มากเป็นประเภทหนึ่งของมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลือง หลังจากที่ใช้ยาสมุนไพรแล้วเนี่ยเราจะเห็นผลได้ชัดเจนเลยก็คือว่าก้อนเนื้อเนี่ยมันค่อยๆมีขนาดเล็กลงแล้วก็แห้งลง เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าการตายของเซลล์นะครับที่เรียกว่าอะพอพโตซิสทีมวิจัยเราก็ได้ทำการ ทดสอบประสิทธิภาพของตำรับยาสมุนไพรในการใช้ ยับยั้งแล้วก็ในการใช้ฆ่าเซลล์มะเร็ง ให้เซลล์มะเร็งตายแบบอะพอพโตซิสเนี่ยในหลายๆตำรับตำรับแรกที่ทดสอบครับก็คือตำรับสมุนไพรเคอร่าเปรียบเทียบกับยามาตรฐานที่ใช้เป็นเคมีบำบัดก็คือด็อกโซลูบิซินที่เขามีฉายาว่าน้ำแดงเนื่องจากว่าเขาจะเป็นของเหลวที่มีสีแดงนะครับคนไข้ที่เป็นมะเร็งเกือบทุกรายนะครับที่ได้รับเคมีบำบัดก็จะได้เคมีบำบัดในสูตรที่มีด็อกโซลูบิซินเป็นยาพื้นฐานปรากฏว่าผลการทดสอบเนี่ยออกมาก็เป็นที่น่าตื่นเต้นนะครับเมื่อเราหยอดตัว ยาด็อกโซลูบิซินเนี่ยลงไปในเซลล์มะเร็งที่ความเข้มข้นหนึ่งร้อยแปดไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรเป็นระยะเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงปรากฏว่ามีกระบวนการตายของเซลล์เกิดขึ้นอยู่ที่ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทางซ้ายมือ แต่ในขณะที่เมื่อใช้สารสกัดเคอร่าที่ความเข้มข้นเจ็ดสิบสามไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรต่ำกว่านะครับเพราะว่าด็อกโซลูบิซินเราใช้ที่หนึ่งร้อยแปดปรากฏว่าใช้ความเข้มข้นต่ำกว่าด็อกโซลูบิซินแล้วก็หยอดลงไปในเซลล์ปรากฏว่าทำให้เซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ เอช ซี ที หนึ่งหนึ่งหก เนี่ยตายถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเช่นเดียวกัน ซึ่งแสดงว่าเคอร่าเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำให้เซลล์มะเร็งตาย ได้มากกว่าด็อกโซรูบิซินถึง สี่ เท่าครึ่งนะครับ ในขณะที่ความเข้มข้นต่ำกว่า เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือมีประสิทธิภาพสูงกว่านั่นเองครับ ซึ่งเคอร่าเนี่ยเราทดสอบความเป็นพิษทั้งในเซลล์ เซลล์ตับ เซลล์ไต เซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับ จนกระทั่งทดสอบในหนูนะครับว่าไม่มีความเป็นพิษ แล้วก็ไปทดสอบในอาสาสมัครสุขภาพดีนะครับ ตรวจค่าตับ ค่าไต ค่าเม็ดเลือดแดง ค่าเม็ดเลือดขาว ก็ปกตินะครับ ไม่มี ความผิดปกติในร่างกายใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นก็เลยมีความปลอดภัยในการที่จะนำมาใช้ ทีนี้พอประสิทธิภาพในการทำให้เซลล์ตายได้ดีขนาดนี้เนี่ย แล้วกลไกของมันคืออะไรนะครับ เราก็ทำการ ทดสอบวิจัยลึกลงไปอีกว่ากลไกของมันในระดับของยีนเนี่ยคืออะไร ปรากฏว่าผลการวิจัยเนี่ยเราพบว่ามันไปกระตุ้นให้เกิดยีนตัวหนึ่งที่ ทำให้เกิดอะพอพโทซิสนี่แหละนะครับ ผ่านกลไกของยีนตัวเนี้ย ยีนตัวนี้เรียกว่า พี ห้าสิบสาม หรือ พี ห้าสิบสาม นะครับ มันจะซ่อม ดี เอ็น เอ นะครับ คือถ้าเกิดว่ามีการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ มีการทำหน้าที่ของ ดี เอ็น เอ ที่ผิดปกติ มันจะซ่อมก่อน แล้วถ้าเกิดว่าเซลล์โตผิดปกติ มันจะเบรกทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยโตช้าลง แต่ถ้ามันเบรกไม่ได้นะครับ มันจะฆ่าทิ้งเลยนะครับ ก็คือเปิดสวิตช์อะพอพโทซิส แล้วเซลล์ก็จะตายทันที แล้วผลการวิจัยเราก็พบว่าตัวเคอร่าเนี่ยกระตุ้น พี ห้าสิบสาม แล้วก็อีกสมุนไพรตัวที่เราใช้ควบคู่กันก็คือ เค เอส เคสนี้กระตุ้น พี ห้าสิบสาม ได้ดีมาก ทำให้มีผลในเรื่องของการทำให้เซลล์มะเร็งตาย
ดร.ภัทรเนี่ยเป็นเป็นแพทย์แผนไทยที่เข้าใจวิทยาศาสตร์อย่างมากนะครับ ท่านต้องการอะไรที่เป็นผลงานทางวิทยาศาสตร์หรือข้อมูล support ทางวิทยาศาสตร์จริงๆ แล้วก็หลายๆ ครั้งเนี่ยที่ผมตื่นเต้นคือ ท่านอ่านตำราแล้วคิดว่ามันมีฤทธิ์แบบนี้เมื่อมา test ในห้องแลบแล้วก็มีฤทธิ์เช่นเดียวกันกับที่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 แพทย์แผนไทยบอกมา จริงๆ สมุนไพรที่ผม test ในมือเนี่ยผม test สมุนไพรเยอะมากนะครับมีจากหลายเจ้ามากจากหลายสูตรจากหลายหมอแผนไทยมากเลยครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือสมุนไพรหลายเจ้าที่ test เนี่ยผมไม่ค่อยพบฤทธิ์อะไรในการยับยั้งมะเร็งเลยนะครับ แล้วก็แต่ของคุณพัฒน์เนี่ยพบว่าการออกแบบการทดลองที่คุณพัฒน์ดึงสมุนไพรขึ้นมาจากจากตำรับยาเนี่ยเพราะว่ามีฤทธิ์ที่น่าสนใจ ก็มีสมุนไพรหลายอย่างครับเช่นมีเคอร่ามิโนซาลิซี่นะครับเบต้าเอ็กซ์นะครับก็มีหลายตัวมากเลยครับหลายสูตรมากเลยครับสมุนไพรแต่ละแต่ละสูตรเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งที่แตกต่างกันออกไปเลยครับผลเป็นแนวโน้มที่น่าสนใจครับก็คือว่าปกติในการทดลองในห้องแลบเนี่ยนะครับในกับเซลล์มะเร็งเนี่ยประมาณว่าถ้าสารตัวไหนก็ตามเนี่ยมีค่า ไอ ซี ห้าสิบ ไอ ซี ห้าสิบ คือค่าการยับยั้งครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งค่าสมุนไพรตัวไหนก็ตามที่มี ไอ ซี ห้าสิบ ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ไมโครกรัม per ml อะครับจะเป็นสมุนไพรที่น่าสนใจที่จะสามารถนำไปใช้จริงในในในคนไข้ต่อไปได้ครับซึ่งตอนนี้เราก็พบว่าสมุนไพรหลายตัวเนี่ยมีค่าการยับยั้งที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ไมโครกรัม per ml ในห้องปฏิบัติการนะครับต้องบอกว่าคุณพัฒน์ก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์อย่างมากนะครับเชื่อมั่นในแพทย์แผนไทยและเชื่อมั่นว่าแพทย์แผนไทยสามารถจะตรวจสอบได้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในแผนปัจจุบันครับ
แพทย์ทางเลือกมีหลายอย่างมีหลายที่เหลือเกินนะฮะสมุนไพรต่างๆที่ บรรจุแคปซูลโดยปราศจากการสกัดเนี่ย ผมว่ามันมีตัวแปร มีเชื้อรา มีอะไรผสมอยู่ ทำให้เกิดคนโดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยถ้ามีเชื้อราผสมอยู่ความชื้นอะไรต่างๆก็ทำให้เกิดเชื้อราได้ซึ่งมันเป็นอันตรายแต่ถ้าสมุนไพรสกัดเนี่ยมันมั่นใจได้เลยครับว่า เชื้อราไม่มีแน่นอนเพราะมันผ่านการสกัดมาแล้วสมุนไพรดร.ภัทรอันนี้เป็นสมุนไพรที่น่ามีความน่าเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งอยู่เนี่ยไม่ผิดหวังแล้วครับถ้าท่านพบดร.ภัทรนะครับ ได้กับตัวเองมาผมเป็นมะเร็งเนี่ยมันหายไอ้ก้อนเนื้อเนี่ยมันหายหายไปเลยฮะหายไปเลยยุบลงสนิทก็เชิญชวนนะครับไม่ผิดหวังนะครับคนที่เป็นมะเร็งนะครับ ท่านไปที่ไหนแล้วหมดหวังมาที่นี่แหละครับท่านมีหวังแน่นอน